ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็ไม่ได้แวะเข้ามาทักทาย หลายวันเลยเนาะ วันนี้ก็จะมา แนะนำสินค้านะคะ ให้เหมาะกับทุกสภาพผิว เพราะว่าตอนนี้ที่เจอปัญหาเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยใช้หลายตัวในแบรนด์จนเกินไป จนแบบว่าจะกลายเป็นผลมันก็เกินใช่ไหมคะ อย่างตัวที่จะแนะนำตัวแรกก่อนเลยเนี่ยคือจะเป็น Q10 Serum กับ Placenta หรือว่าตัว Face Lifting Cream ของเรานะคะ Essence Face Lifting Cream นะคะ คือจะบอกว่า 2 ตัวนี้คุณสมบัติเหมือนกันต่างกันแค่ช่วงอายุก็คืออันนี้ถ้าเกิดแบบ 30 ไปแล้วเนี่ยถึงควรใช้ แต่ถ้าเกิดแบบคนที่แบบเริ่มมีริ้วรอยเล็กน้อยเนี่ยให้ใช้ตัวนี้ก่อนนะคะ ไม่ควรใช้ทั้ง 2 ตัว เพราะว่าส่วนผสมคล้ายกันจะมีบางอย่างที่เปลี่ยนไป ตามช่วงอายุ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใช้ 2 ตัวนี้พร้อมกันปัญหาที่ตามมาคือจะสิวขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนมันแบบบำรุงเยอะเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะคะว่าจะเป็น Q10 เซรั่มหรือว่า พาเซนต้านะคะ ส่วน Q10 เนี่ยต่างจากเซรั่มทองตัวเก่ายังไง คือตัวนี้จะมีส่วนผสมที่เป็นไข่ปลาคาเวียร์หรือว่าแบบ เป็นคอลลาเจนในปริมาณ แล้วก็มีโคเอนไซม์ Q10 นะคะ ที่แบบเพิ่มในปริมาณที่เยอะกว่า คือเป็นตัวที่ active ที่สุดแล้วก็เห็นผลไวที่สุดแล้วนะคะสำหรับริ้วรอยร่องลึกนะคะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีริ้วรอยร่องลึกก็อย่าพึ่งนะคะ และส่วนคนพาเซนต้าเนี่ยเคยแจ้งสรรพคุณไปหลายครั้งแล้วนะคะว่า ช่วยในเรื่องอะไรก็คือพาเซนต้าเนี่ยจะมีตัวบำรุงทั้งหมด 16 ชนิดนะคะ ที่เป็นสารสกัดเพื่อบำรุงให้ผิวเปล่งปลั่งเนี่ยก็คือสำหรับพาเซนต้าเนี่ยถ้าอยากจะใช้ whitening แบรนด์อื่นไม่ชอบ whitening แบรนด์เราหรืออะไรเนี่ยก็สามารถเอาตัวพาเซนต้าของเราเนี่ยไปใช้คู่กับแบรนด์อื่นได้ คือจะบอกว่ามันเลิศตรงที่แบบอากาศหนาวผิวก็ไม่แห้ง ถ้าใช้ตัวนี้ส่วนอากาศร้อนก็ใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆเลย แล้วก็สมมุติแบบ และที่แบบพบมาล่าสุดเนี่ยคือลูกค้าผิวติดสเตียรอยด์ใช่ป่ะคะเขาจะทาอะไรไม่ค่อยได้ แล้วเขาปรากฏว่าเขาทาตัวนี้ได้ เพราะว่าตัวนี้มันให้ความชุ่มชื่น แต่จะไม่มี whitening นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะ ไม่ทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะสำหรับผิวที่แพ้สเตียรอยด์ปิดให้หน่อย สำหรับผิวที่แพ้สเตียรอยด์เนี่ยมันจะไม่ทำให้ผื่นหรือว่าสิวขึ้นเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ติดสเตียรอยด์ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ด้วย หรือว่า ตัวอะโลเวราเจลหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็คือใช้ได้ ตัวนี้ก็คือจะขายดีมาก แล้วก็เป็นตัวท็อปของแบรนด์นะคะ ก็ มาดีมากจริงๆ ตัวนี้นะคะ ก็ดีมาตลอดเลย ยังไงก็คือสำหรับผิวที่เริ่มมีริ้วรอยแรกเริ่มหรือต้องการการบำรุงให้ผิวแบบมีน้ำมีนวลหรืออะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้แนะนำเพราะจิ๊บก็จะใช้อยู่นะคะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็น โอตะเซรั่ม อยู่นี่ อันนี้ไม่ได้ใส่กล่องไว้ก็คือว่าโอตะเซรั่มเนี่ยช่วยเรื่องกระฝ้านะคะ ก็ วิธีการใช้โอตะเซรั่มเนี่ยใช้ยังไง อยากใช้โอตะเซรั่มกับ Q10 คู่กันได้ไหมขวดเขาจะเหมือนกันนะคะ คือได้ โอตะเซรั่มเนี่ยก็ให้ใช้แบบตอนกลางคืนก็ได้นวดบริเวณที่เป็นกระเป็นฝ้านะคะ ประมาณ1เดือนถึงจะเริ่มเห็นผล เพราะว่ามันไม่มีสารอะไรเลย ก็คือมันจะค่อยๆเห็นผล แต่ว่าเมื่อเลิกใช้ฝ้าจะไม่กลับมาเข้มค่ะ แล้วก็ถ้าใช้ Q10 ด้วยล่ะ ก็ทา Q10 ตอนเช้า โอตะตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย คือแยกกันทา แล้วก็พาเซนต้าก็เหมือนกันนะคะ คือทาแบบพาเซนต้ากลางคืนทาโอตะตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือโอตะเนี่ยเห็นผลมากน้อยแค่ไหนเนี่ยอยู่ที่เรานวดบริเวณที่เป็นนะคะ แล้วก็ คุณสมบัติพิเศษของเขาอีกอย่างนึงคือช่วยเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะ รอยดำได้ด้วยนะคะ เร่งรอยดำได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาคลิปหน้านะคะ